โหลดเข้าฉากครับ อีกหนึ่งความเชื่อครับ ให้มันได้เป็นตัว ถ้าเป็นช่วงโคโลโบก็เป็นตัวตัวเทพ เป็นคู่เทพ ตัวที่เราอยากได้ ถ้าเป็นช่วงนี้ก็ เก้าดาววะ จะได้ออกตัวที่ไปเก้าดาวด้วยกันได้ อะไรประมาณนี้ เป็นความเชื่อนะ ไอ ดี ศูนย์สองหนึ่งครับ สาม ไอ ดี ที่เหลือเดี๋ยว พรุ่งนี้ต่อ อ๋อเหนื่อยแล้ว เหนื่อยโพด ไอ ดี นี้มีแสงมืดก็ช้างยั่ว อ่าได้ตัวบินอีกตัวหนึ่ง แล้วก็จบครับ อ้อมีพวกนี้ด้วย ไม่อยู่ในสายตา <laughs> มันอัพยากไง มันก็ต้องได้ตัวดีๆอะนะ ตัวไม่ดีมันก็ไม่รู้จะไปอะไรทำไม ส่วนเกียร์ครับ ไอ ดี นี้มันสิบสองแต้ม มันก็ถือว่ามันได้เยอะ กับอะไรพวกนี้ มี แปดดาวเยอะ แต่ไม่มี อันที่สำคัญ อ๋อ พวกนี้ตั๋วน้อยไปเปิดช้างยั่วกันหมด ไปลุ้นไก่ทองเหมือนเดิมครับ สี่ห้าครับ อ่ะ สี่ศูนย์ไปก่อน สามห้า มองไม่ทัน อ่ะ สามศูนย์สักทีอ่ะ <laughs> หมูนักปั่นมาเฉยเลยวะ สี่ห้า นักปั่นมาเว้ย มาในจุดที่ไม่คิดว่าจะออกด้วย บาวล็อกซะด้วย <laughs> ก้าวตายแล้วกู จุดที่เกลียดแม่งออกอย่างดีเลยว่ะ เล็งสามศูนย์กับสี่ห้าแล้วทีนี้ อ่ะ สองห้าด้วย โอ้ย เบรกแป๊บ สองชั่วโมงเต็มครับวันนี้ อัดคลิปยาวๆ รอลุ้นวันหมดเวรหมดกรรมครับ ยาวนานเหลือเกิน ต่อ สามศูนย์ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สามศูนย์ สามศูนย์ อืม ไม่มาเลยแล้ว สามศูนย์อีกอ่ะ เว้น สามศูนย์อีกที เว้น สามศูนย์อีกที สามศูนย์อีก ห้าห้า สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ อือหือ ออกเบิ้ลได้ว่ะ พูดตรงตรงๆก็ไม่อยากได้ตัวเบิ้ลนะ ตัวเดียวมันก็พอแล้วเนี่ย ถ้าเป็นตัวโคลาโบมันพอจะออกเบิ้ลได้อยู่ เพราะมันยังหากบดำง่าย แต่กบม่วงนี่ ไปทำเก้าดาวเอาดีกว่า สี่ศูนย์ โอ้ยลืมลืมลืม โอเค สี่ห้ามาละ อืม ไม่ทัน สี่ศูนย์ สามห้า สี่ศูนย์มั้ง โอเค เอส เอ็ม มาว่ะเฮ้ย สี่ศูนย์ดีดี สี่ศูนย์ สี่ห้า ห้าศูนย์ เค เอส เอ็ม มันตัวใหม่อันนี้มันจุดตัวกลางๆอะนะ มันก็เลยแบบไม่น่าเชื่อมั่นเท่าไหร่ นะ ไปสูตรตอนเข้าเกมให้มันเก้าดาวแล้วกัน <laughs> เหลือสูตรเดียวแล้ว ตอนเข้าเกมให้มันเป็นฉากเก้าดาวแล้วกัน สามศูนย์ยาวๆเลยว่ะ อ่ะ สักที สามศูนย์ดีกันไปไปไป อยากให้เปิดแล้วกันจุดนี้ หนึ่งห้า โอ้โห หนึ่งห้า ตัวไม่ค่อยเห็นเลย แสงมาครับ รีเซ็ต skill ตัวเก่าอ่ะ สี่ห้ามาละ อืม สี่ห้าที อืม สี่ห้าทีมั้งอะ สี่ห้าอีกทีละ โอ้ หนึ่งห้าไปเลยทีนี้ มองไม่ทัน กดไปเฉยเลย สี่ศูนย์ ไม่รู้เว้ย จุดใหม่จุดไม่รู้เว้ย ไวไปสมองไม่ทัน ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยนะ ตั๋วก็ยังพอมีครับโอ้โหโหลดนานอีก สามศูนย์ไหม โอ้สามศูนย์ยาวๆเลยครับ สี่ศูนย์เอาสิแต่กดช้าไปหน่อย โอ้โหครบเซตเลย สามห้า หนึ่งห้า สามศูนย์ โอ้โห เบรกปั๊บ ไอ ดี หลักจะเล่นครบแล้วครับ มันก็ไม่ค่อยอะไรเลยนะ ตัวมันดีมันถึงเป็น ไอ ดี หลัก สี่ศูนย์ เจอธาตุแสงก็ไม่ค่อยอยากได้นะ อาจจะเป็นตัวท็อปๆเท่านั้นแหละ โอ้ยสี่ศูนย์ อีกตัวพอแล้วครับเหนื่อยแล้ว สี่ศูนย์อีกที สี่ห้าแล้วทีนี้ อืม ลุ้นลุ้นยังลุ้นอยู่ ยังมีความเชื่ออยู่สี่ห้าไกลทอง โอ้ย โอ้โหมีงี้ด้วยอ้าวซ้ำซ้ำไม่ได้ด้วย ไปสุ่มใหม่เลยสี่ศูนย์ อ่ะสี่ห้าเว้ยมาเว้ย ตัวบินว่ะ พอยัง สี่ห้าอีกสามทีอะ สามศูนย์ยาวๆเลยหนึ่งห้าด้วยโอ้โหตาย มือลั่น ออกว่ะ แต่ไม่ใช่ตัวที่อยากได้ โอ้สามศูนย์ยาวๆเลย สามห้า สี่ห้าอีกแล้ว อืม สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ไม่เอาดิสี่ห้าสิ เชื่อมั่นในสี่ห้า สี่ศูนย์ไม่เอา โอ้ห้าห้าเลย สามศูนย์อีกแล้ว เบรกแป๊บ สี่ห้านะเมื่อกี้ สี่ห้าที ไม่ใช่ครับ โอ้โหสามศูนย์ยาวๆเลยว่ะ สามห้าละ สี่ห้าแล้วครับ อืมไม่ใช่ สี่ห้าอีกที ไม่ใช่ ไม่เห็น สี่ห้าครั้งสุดท้ายครับพอละ ไม่ออก ก็ถือว่ามาอยู่เหมือนกันนะ อากาศเย็นเลยครับ รู้สึกหมดแรง ตัวยิงไกลขำๆตัวบินขำๆไม่ค่อยออกอย่างอื่นเลยนะ อ๋อได้เคสเอ็มกับนักปั่นครับก็ประมาณ อ๋อล็อกด้วย ล็อกนี่ให้สามแต้มได้ได้เลย อีกสองตัวก็เอาไปอีกสองแต้ม แล้วแต่อารมณ์นะ เดี๋ยวก็สองบ้างสามบ้าง ก็รวมเป็นอย่างน้อยก็เจ็ดแต้ม บวกของเก้าสิบสองก็มันไป เบียดเบียดกันหมดเลยวะ แต่ ไอ ดี นี้มัน ไม่มีโดนแน่นอน ก็ลำบากในการเล่นเยอะเลย แต่ตัวบินนี่มันเพียบเลย ตัวบินนี่มันบินเสริมไงไม่เหมือนแบบว่องไวทัดแสงปีก่อนบินดุปีก่อนนี่มันดุจริง แต่อันนี้มัน ป่วนป่วนเยอะป่วนหนักเลยล่ะ ถ้ามันเสกแล้วมันติด ยั่วสองตัวครับ แถมตีมันตายยากด้วย ถ้ามันบินอยู่อะ และถ้ามันยั่วตัวกันบินเราไง มันก็จะหยุดตีแล้วเสริมจะจะถูกฝั่งเดียวกันเองทำลายเนี่ยจะน่ากลัวตรงนี้แหละ โอเคครับหมดแล้ววันนี้ที่เหลือจะเป็นเซตใหญ่อีก อันดับหนึ่งศูนย์สองสอง ยี่สิบเจ็ดแต้มครับมาแรงที่สุดสุด แล้วก็อันดับสี่ครับศูนย์สองสามมีมายากลกันหมดเลยนี่วะ และปิดท้ายด้วยสิบห้าแต้มครับ ศูนย์สองสี่ ไม่มีโดนแน่นอนครับ แต่ก็อย่างอื่นก็นะใกล้ๆกัน โอเคแล้วเจอกันครับ